พิตต้าเทียบแป้งอรจิราแทบไม่อยากเชื่อนี่คือไซส์คนท้องห่างกันอาทิตย์เดียว กลายเป็นคู่เพื่อนซี้ที่มีข่าวดีเรื่องทายาทในเวลาไล่เลี่ยกันเลยทีเดียวสำหรับพิตต้า ณ พัทลุงกับแป้งอรจิราที่ล่าสุดทั้งคู่ได้แท็กทีมชวนกันมาออกกำลังกาย เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวเองและลูกน้อยในท้อง ในฉบับว่าที่คุณแม่สายสตรอง โดยพิตต้าก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปคู่กับแป้งอรจิราแบบน่ารักน่ารักมาอัปโหลดลงอินสตาแกรมซึ่งทั้งคู่ได้ยืนอวดท้องใหญ่เคียงคู่กัน แต่ได้ทำเอาเห็นได้ชัดสุดๆ คงหนีไม่พ้นช่วงท้องที่ดูเหมือนว่าสาวพิตต้าจะใหญ่กว่าสาวแป้งอย่างเห็นได้ชัด ดูไซส์สาบานว่าท้องห่างกันอาทิตย์เดียว @แป้ง_อรจิรา รอดูพวกเราออกกำลังกายได้ใน #Monster นะคะ งานนี้เพื่อนๆในวงการรวมถึงแฟนคลับ ต่างก็เข้ามากดไลค์ให้กับความน่าเอ็นดูของคุณแม่ทั้งสอง พร้อมคาดเดาด้วยว่าที่ท้องของพิตต้าดูใหญ่กว่าแป้งอรจิรานั้น อาจเพราะพิตต้าอุ้มท้องลูกชาย ส่วนแป้งอุ้มท้องลูกสาวนั่นเอง ขอขอบคุณภาพต้าพิตต้า แป้ง_อรจิรา ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ